สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอัปเดตแปลง ป่ายางนานะผมที่ทำการ เพาะเชื้อเห็ดระโงกนะผมได้ทำการทำเชื้อเห็ดระโงกด้วยนะครับ แล้วก็ผักหวาน ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่10แล้วนะผมตอนนี้ก็ เกือบมีหลายต้นก็เริ่ม แผ่กิ่งก้านออกมาแล้วเนาะ เริ่ม ตั้งพุ่มแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าช้าหรือไวเนาะก็จะมีบางต้นที่อาจจะช้ายังไม่ค่อยไปหน่อยเพราะว่าดิน มันคนละมันดินมันไม่เหมือนกันนะผมถึงจะเป็นแปลงเดียวกันจะเป็นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินร่วนแต่ตรงนู้นจะเป็นดินที่แบบ เป็นทรายหน่อยจะแน่นค่อนข้างจะแน่นนิดนึงก็เลยต้นเขาไปค่อนข้างช้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมประมาณ10 เดือนนะครับก็ รดน้ำบ้างไม่ได้รดบ้างนะผมดูแลแบบธรรมชาติบ้างอะไรบ้างนะผมแต่แปลงนี้คือเราจะไม่ใช้พวกสารเคมีแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะผมเพราะว่า เชื้อเห็ดเขาจะตายนะผมถ้าเราไปใช้พวกสารเคมีหรือยาฆ่าหญ้าเนาะแต่ก็จะมีต้นแคที่ผมลงไว้ก็ประมาณตกเกือบประมาณ10 ต้นเนาะต้นแคจะมีแคแดงกับแคขาวนะผม ก็ได้ทำการใส่เชื้อ เห็ดตับเต่าเนาะหรือเขาเรียกเห็ดผึ้งเห็ดห้าอะไรพวกนี้นะผม ก็ทำการใส่เชื้อไว้ซื้อแบบเป็นเมล็ดข้าวฟ่างมาเขี่ยใส่นะผมก็ได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับก็คงยังไม่ออกหรอกครับปีนี้เนาะน่าอาจจะเป็นปีหน้าหรือเปล่านะก็ยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูต่อนะว่าเขาจะออกไหมนะครับผม ก็ พยายามจะหาเชื้อมาลงเขี่ยลงใส่เรื่อยๆนะผมก็อาจจะเดี๋ยวพอโตอีกหน่อยก็จะใส่เชื้อเป็นต้นยางนาด้วยนะผมอาจจะเขี่ยใส่ด้วยเนาะแล้วก็ผักหวานนะผมอันนี้ก็เป็น กิ่งตอนผักหวานนะผมก็ลองซื้อมาลงดูต้นละ100 กว่าบาทก็เลยลองซื้อมาลงดูว่าจะเป็นไงนะผมกับ ผักหวานพอเม็ดเนาะจะมีพอเม็ดด้วยแล้วก็เป็นแบบต้นด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็มาอัปเดตให้ดูเนาะเข้า10 เดือนแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ในการปลูก ป่ายางนา แซมกับต้นป่าเบญจพรรณแล้วก็มีหลายอย่างเนาะมีทั้งไม้แดงเนาะไม้ประดู่นะผมแล้วก็พยุงนะครับ ก็ผสมผสมกันไม่เยอะเท่าไหร่ก็เสร็จแล้วแปลงนี้ก็น่าจะประมาณ 40-50 ต้นเนาะ ประมาณ50 ต้นได้นะครับ ก็พอดีว่าพื้นที่มีน้อยเนาะเราก็ทำตามพื้นที่ของเราแค่นั้นเอง ถ้าเห็ดเกิดดีๆก็พอมีรายได้นะผมปีละครั้งก็ยังดีนะครับปีละครั้งหนึ่งก็ได้หลายรอบนะเพราะเห็ดเขาก็จะออกเรื่อยๆนะออกประมาณเดือน กว่าๆเลยนะผมแต่ละรอบละรอบนะครับเดือนถึง2 เดือนเลยนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยนะครับเกษตรคือมันเราคิดรายได้คือเราคิดแล้วก็เราก็ลงมือทำนะผมดีกว่าคิดแล้วยังไม่ได้ทำมันก็เริ่มช้ายิ่งเริ่มช้ากว่าคนอื่นเขาก็ไปไกลกว่าเรานะครับผมแล้วเดี๋ยวนี้คือ เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เงินก็เริ่มหายากครับผมการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของต้นทุนเนาะของผมก็ค่อยๆทยอยลงนะไม่ได้ลงทีเดียวผมก็ไม่ค่อยมีงบไม่เยอะ ก็คิดอะไรก็ค่อยๆลงมีทุนก็ลงไปนิดหน่อยอย่างนี้หน่อยครับ3 ปี 4 ปี 5 ปีเดี๋ยวก็ได้เป็นผลผลิตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าเป็นไงบ้างอาจจะโตช้าไปหน่อยเนาะ10 เดือน อาจบางที่เขาดินดีก็อาจจะ โตไวกว่านี้นะผม ตอนนี้ผมทำแบบบ้านๆก็มีใส่ขี้วัวบ้างอะไรบ้างนะครับผม ก็ประมาณนี้แมลงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำแบบปลอดสารเนาะ ก็มาอัปเดตให้ดูครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวอนาคตว่าปีไหนออกยังไง ก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะผมว่าโตถึงไหนแล้ว ปีไหนออกเห็ดเนาะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ